ถามว่าหนักขนาดไหนคนไม่เข้าใจหรอกถ้าคนแบบว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงของการเรียกว่า นี่ไอซ์ ล้วงใจแฟนคนตอนนี้จะรู้สึกยังไงนะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขา เอาแต่ใจอ่ะ เป็นคนไม่แสดงออก เป็นคนที่นิสัยแข็งกระด้างเวลาเนี่ยไพ่ว่างั้นนะ เป็นคนที่แบบว่านิสัยแข็งกระด้างเอาแต่ใจ นะ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแบบจะใส่ใจอะไรในความรู้สึกเราเลยนะคุณไอซ์ไพ่เป็นหนึ่งดาบนะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะภัยเศรษฐกิจกำลังแรง แรงมากๆใครก็ทานทนไม่ไหว น้อมรับนะว่าไป ตอนนี้ในความรู้สึกลึกๆอะนะ สงสารนะเด็ก3 ขวบมาตายเนี่ยมาตายเพราะเขาบอกว่ามันมาจากอะไรนะ เชื้อโรค อาวุธเคมี ชีวภาพสวัสดีนะครับนะ สวัสดีนะครับนะจัดมาได้นะครับนะหมูเด้ง 9,999 นะ เราก็มาดูดวงกันอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะตอนนี้ภัยจากอาวุธชีวภาพเคมีอาวุธเชื้อโรคต่างๆมันเข้ามาเต็มไปหมด นะเด็กมาล้มมาตายกันนะ คิดดูเด้แล้วก็เมื่อวานนี้นั่งดูในข่าวนะหมอผ่าตัดมะเร็ง ปรากฏว่าไงรู้ไหมมีดบาดนิดเดียวมะเร็งขึ้นมาเลย มะเร็งไปลงช่องท้องเลย แล้วขึ้นที่นิ้วด้วยน่ากลัวนะมะเร็งเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาเชื้อมะเร็ง สามารถติดคนได้เขาบอกว่า1 ใน 1,000 ล้าน1 ใน 100 ล้านแต่ก็มันก็ยังมีโอกาส มันแปลกไง ว่าเชื้อโรคเดี๋ยวนี้มันแรง เขาบอกว่า เชื้อจีนที่ระบาดตอนนี้มีมานานแต่มันมีมานานยังไงมันระบาดนะ มันทำให้ปอดอักเสบได้ อย่างวันนี้ผมนั่งฟังนะเด็กวัยรุ่นพูดนะ บอกว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง แต่ในความรู้สึกอะถ้าร่างกายคนมันอ่อนแอมากๆมันก็มีนะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยร่างกายเรามีสิทธิ์อ่อนแอได้ใช่ไหม ใช่ไหม อย่าประมาทแล้วกันพยายามใส่หน้ากากกันเอาไว้นะเจ้าทั้งหลาย นะมนุษยชาติ นะถึงขั้นเล่นอาวุธชีวภาพกันแล้วเหรอ ยุคนี้ นะเข้ามากันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เดี๋ยวสักพักก็จะออกละนะมีงานต้องทำอีกเยอะแยะเลย